เงินคำไหลมาทองไหลเข่ามือเข่ามือแรงให้เต็มใส่เต็มถุงกินไว้บุกจุกไว้ลง
ไอ้กะปี ตักน้ำต้มขึ้นมาหน่อย
สาธุถึงครอบครัวเจ้าเด้อ้
โอ ยจ้าแม่ป้าก็คือกันเด้อ
สา ธุ
อ่าสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคน มามื้อนี้ก็บ่าวน้อยมาขึ้นบ้านป้าวอนบ้านใหม่ <laughs> เฮามาสายได้เฮาเนี่ยอ่าคนนอนตื่นสาย
แม่นหมูกินหมดแล้วบ่
อ่าสบายดี ฮ่างามเลยเด้สบายดีลุง
โดย
อ่า
โอ้ย
ขึ้นไปอั่นบ่าวน้อยสิขึ้นไปหาป้าวอนก่อนพี่น้องเอ้ยอ่า
ได้กินข้าวเด้อนี่
ว่า
โดย
ให้ให้ให้เงินคำไหลมาทองไหลเข่ามือเข่ามือแรงให้เต็มใส่เต็มถุงกินไว้บุกจุกไว้ลง
ไอ้กะปี ตักน้ำต้มขึ้นมาหน่อย
สาธุถึงครอบครัวเจ้าเด้อ้
โอ ยจ้าแม่ป้าก็คือกันเด้อซอยป้าเพิ่นสองแสน
สา ธุ
ตักน้ำต้มซี่นั่นน่ะขึ้นมา
สาธุ
ไว้จะภาพ
อ่าตัวได้เฮือนใหม่
ได้เฮือนใหม่แล้วก็อยู่ดีมีแฮงแล้วบัดนี้
เออจังสาธุจัง
หายเจ็บหายปวดแล้วเป็นเป็นเฮือนเป็นเฮือนแบบว่า
สมบูรณ์แล้ว
สมบูรณ์แบบแล้ววันนี้
อืม
เพื่อ
เฮือนก็แล้วเบิดแล้ว
เจจูดี้เห็ดให้เฮากันเฮาก็สาธุให้เพิ่นมั่นเพิ่นยืนสาธุบ่ลืมตาธรรมคุณเพิ่นดอก
โดย ขอบใจ ที่ที่ได้นี่ก็คือเอื้อยจุลี่เพิ่นช่วยเนาะแม่
แม่นแม่นแม่น
เพิ่นก็เพิ่นดีอีหลีเพิ่นแบบว่า
จบ
เราบ่ได้รู้จักเพิ่นแต่เพิ่นก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่นแต่ว่าจบหลีจังหวัดสาธุ
สุดยอดอีหลีแม้แต่เอื้อยแต่น้องเราก็ยังช่วยบ่ได้เนาะเนาะป้าเนาะ
ใต้เกิดใต้เกิดชาติได้ โดย ใต้เกิดใต้เกิดชาติได้ให้คุณลืมชาติประมาทคุณเพิ่นเด้อเจจูลี่นี่สาธุ
โดย โอ้ยช่วยอานาอานาที่เอื้อยเพิ่นช่วยอันช่วยป้าวอนก็คือแบบนี้แหละลูกหลานมาก็ได้พึ่งได้อิงได้อาศัยป้าเนาะป้าเนาะ
โดย
เมื่อก่อนไผก็เว้าป้าวอนนั่นนั่นนั่นนี่บัดนี้ปัจจุท้ายแล้วลูกหลานมาก็ได้มาหาป้ามาอยู่นำป้าเนาะ
อืม แม่น
แต่ว่าเพิ่นป้าเพิ่นเว้าแล้วได้กับป้ามามาเมื่อได้เพิ่นสิเมื่อบัดนี้
จากมือเมื่อว่าความลงรอยกันที่ก่อน นี่
เพิ่นเว้ากับเจ้า
คน คนน้อยหันถามผักแล้ว
เพิ่นเว้ากับเจ้าเพิ่นว่าแนวใดซะป้า
เพิ่นว่าคือที่เจ้าว่าแล้วคือเพิ่นว่าที่เจ้าแล้ว
ของเจ้าบ่ ของของป้าแก้วได้นี่
ว่าเขาหลักอันว่าสองก้อนทวีว่าเงินสามแสนเงินสามล้าน อยู่ต่อมาว่าเงินสิบห้าล้านอยู่ต่อมามันหลักขาด
เอาไว้
ขอเจ้าจะเพิ่มเบ้าเขาว่า เบ้ายังกะยาให้มันองค์ลงเอ่ยกันสะกอนเขาว่า คันสิพังหมอลำคาเดียวมันพังบ่ได้เขาว่าเจ้าลำกับเจ้ามวน มาลำใส่กันแล้วมาแก้ใส่กันแล้วไผจะเป็นไผ คิดรู้สึกเขาหน่อยเบ้า
เออแล้วป้า
เจ้าว่าเจ้าถือ
จ้ะเจ้าสิลงหลุมบ่
โดยโดย
เจ้าสิลงหลุมบ่
บ่แล้วถ่ายแล้วก็สิเมื่อแล้ว
เมื่อดีเมื่อดี ตอนมันเลยพัก
แล้วนี่ไว้เด็กไอ้หมอน เท่าไหร่
หมวดเว้ากับหมวด
โอ้ยขอโทษขอโทษก็วันสาวแหล่คนสวย <laughs> จักเฮาก็ยังบ่คุ้นหน้าปานใด
บ่ยังบ่คุ้นอยู่บ่เห็นสามสี่เทื่อเลย
ยัง ถามคืน
มามื้อนี้เองสวยกว่าเก่า
โอ้ยช่วยไปซังหน้า
บ่น้อยแล้วว่าว่าเจ้าสิไปเวียกน้ำบ่น้อยก็ไปลูกเอ้ย
เด้อข้าวเด้อ เด้อของอยู่กินเด้อ เท่าไหร่
ถ้ามีเวียกเจ้าก็ไปซอยแล้วอย่าลืมชาติประมาทคุณ
อันป้าเอ้ยเฮาเราเว้าในนี่คะแนนว่าทางพุ่นเพิ่นว่าเพิ่นก็บ่ได้อันนั้นก็
แต่เว้ยมึงคือว่าเอากระโตกขึ้นมาเก็บเอาแต้ว
ก็คือกลับไปอยู่พุ่นเนาะเพราะ
เข้า
แม่
ว่าเฮือนเพิ่นเป็นเฮือนของอำเภอนะป้าเนาะ
เพื่อนมีของ
แต่เว้ยเอากระโตก
อันนั้น ว่าลีอัน
ของซื้อกันยัง
เอากระโตกขึ้นมาเก็บเอาถ้วย
กระโตก บ่บ่
เอา
บ่แม่นนั่นเอากระโตกแล้วไม่ ให้สาวแหล่กับเบา เบาน้อยบ่
จะสิกินบ่
กินน่ะแล้วเนาะมา
เพราะว่าสิกินอยู่จักเล็กจักน้อยแล้วก็สิกลับ
ข้ามมาคุณว่าสิบ่กิน
แม่นมาค้ำมาคูณให้ป้า
นี่แหละเรือน
โย่
งามได้พี่น้องเอ้ยเรือนเรา
งามมาแน่ถ่ายเบิ่งดูหาทางใน
เออ ลองสิ เบิ่งทางในก่อน อ่างามอีหลี งามงามพี่น้องเอ้ยทางใน พอดีอยู่ อืม
โดยโดยในเดี๋ยวนี้ฮะ
ห้าเทื่อแล้วกินข้าวฮะ
นี่ ยามมื้อเช้าหาเอาอัน
อืมเช่าแล้วบัดนี้เนาะ
เอาผ้าแพร่อันนี้ไปพาดใส่อันนั้นน้ำหมอกฮะตื่นลุกมา
น้ำหมอก
มาขั้นบ่
ละคั้นบัดนี้หันให้เจ้าคั้นใส่อันนี้มันเปียกๆน้ำหมอกตกแห้งๆน่ะมาคั้นใส่
เออแบบเด็กน้อยบ่ย่างแล้วก็เจ้าให้จูงย่างอะเนาะ
เออ เออนั่นแล้ว
อีกหน่อยเสียองค์ขา
อันนี้ก็คอยย่างจุกจักจุกจักขึ้นมาเลยเด้เมื่อกี้นี่
คอย่างขึ้นมาได้คุณนี่ดึงแน่ผัวดึงแน่
เออ แม่ป๋ากันเด้อบัดนี้เด้อ
ซอยสู้เซ เอออยู่ดีมีแฮง
พอออดมาจากแนวเก็บ <laughs> ฮะ
เมื่อบุญนั้นแม่แอนหันแม่อีพิงโทรมาว่าสิไปหันบ่ได้ไปซ้ำ
เจ้าคือบ่ไป
ข้าเฮ็ดบุญในวัด
อ๋อเฮาละห่อข้าวต้มบักหลายๆหนึ่งเฮาก็บ่มีเบอร์เจ้า
ว่ามื้อนี้สิไปเงินนางแหล่พร้อมแล้ว
อืม
ฮะ
ว่ะ แล้วเราบ่ได้ไป
ไปหาไปลงลุ่มบ่นะปะ
แม่นบ่กินอยู่เทิงนี่ก็ย่าได้เฮาบ่ได้อันนั้นได้
เข้าได้นางอะไร
เออๆ ให้ปั้นกินพอนั่นก่อนเฮ้ย แล้วก็เมื่อบ่น้อยก็สิไปเวียกต่อพี่น้องเอ้ย
กิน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 
ปั้นมาแล้วเด้ ดึกมาแต่เช้าๆพู้
บอกกินก่อนไป กินก่อน
ได้กับคล้องก็ค่อยทางอยู่ให้เป็น
อืม โอ้ยเฮาก็ตื่นสวย
โอ้ยก็ว่าคะแนนบ่มาปะบ่ สิท่าแล้วบ่สิคล้องแล้ววะ
คล้องแล้วเนาะได้ทาง
<laughs>
บอล
นี่อะไรพี่น้องเอ้ยมาแล้วก็ ทั้งปะวอนปะออดทั้งลุง
บอบอจะมาถ่ายข่อย
ทั้งลุง <laughs> เพิ่นก็ต้อนรับนี่นะ อาหารการกิน พี่น้องก็มาหลายเติบเนาะปะออด
มาหลายได้
แม่น
ฮะ
มาหลายได้คนในบ้านนั่น
เออ
อันเขาจะ
เรื่องของกินบ่พอ
<laughs>
บอกกัน
สบายดีสบายดีจันโอเนี่ย
เฮามาหลักเฮามาหลังหมู่ได้
บ่เขามาก่อนหมู่
เรื่องต้ม
<laughs> ตื่นสวย
ตื่นสวยได้
สดสด
ตื่นสวยนี่แหล้วหกโมงได้จังตื่น
<laughs>
ฮะ
อิ่มแล้วก็ข้าวนั่งผัดปลา
กินอิ่มได้ แต่คืนนี่แหละเออบอก
เพื่อนเจ้าจังไดบ่ออน
ลงหลุมลงไป
อืมยังบ่เคยเห็นจักเทื่อบ่น้อยกันนะ
หลุมลงไปแล้ว
เห็นแต่ในคลิป
ได้เฮือนงามแล้วโอ้
เห็นแต่ในคลิป
มี เออมีโอกาสจะลงไป
มีโอกาสเนาะ
อืม
ทำใต้เกิดใหม่
อ่าต้นนี้เปิ้ย
ทำใต้เกิดใหม่
หน้าแดงหุ่นๆบัดนี้ฮะ
บ่น่าแดงติกินข้าวมื้อหนึ่งสิบเทื่อ
อ่า
เรากินข้าวแซ่บเนาะ
อืม
กินข้าวแซ่บ
เรากินกินเนี่ยเด้หาไม่เจจุลีไว้
ฮะสบายดีบ่จอย
เจจุลีค่ะหาไม่ไม่ต้องกิน คนใกล้กันใกล้กันแล้ว
อ๋อโดย
โดย
ปออดก็มาซอยเวียกซอยงานเนาะปออด
เออมานอน
ปัดหน้าครับเปิ้นเว่นปออด
มานอนแต่คืนนี่
โอ้นอนแต่คืนนี่บ่
ไปหามาแหวกกันเด้อ
ตื่นเฮ็ดกินนี่จักโมง
แต่สามโมง มาใส่เรียก
น่ะ นึ่งข้าวได้เนาะ
เออผ่านมาก็หายกันก็หายเป็นบาง
แม่นอะไรปีใหม่นะ
ป้าออดกะป้าออดกะมายินดีกับป้าวอนเนาะ
เออเศร้าหายแล้ว นี่ได้กับพี่น้องหายกันกันคือว่าเนาะ ตายแล้วมันก็มันบกขาด
นี่เด้สบายดีบ่แอน
ไปดี
อ่ากินข้าวยังนี้นะ
นี่นะเนี่ยเตรียมมา
มามามา
บ่ ครับดิบ มื้อนี้ก็มาสวยบ่น้อย กับสาวแหล่ <laughs> ก็สิได้ เดินทางไปเซโนพี่น้องเอ้ยก็มา แม่นแม่นไปเวียกต่อได
โดยโดยโดยขอบใจเด้อขอบใจละลาย
ไปเวียกต่ออีก แม่นเนาะ
อยู่เซโน่เหรอ
ไปเวียกเซโน
โดยโดยไอ้ปลอดภัยปลอดภัย
โอ้ย
ไปเป็นคู่ตลอดเนาะ
อ่า แม่ได้กลับก่อนได้ป่ะนี่
สองคนนี่
<laughs>
โดยโดยโอเค
โดยโดยโดย ป้าออดเมื่อก่อนเด้อ ป้าแต๋วแล้วไปทางใดแล้วป้าแต๋วโอ้โหโหพุ่น อ่าบ่น้อยกะมาขึ้นเฮือน ป้าวอนพี่น้องเอ้ยก็สิได้ ไปเวียกต่อ เข้าในเมืองต่อปะนี่ อ่าพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิได้ไปเวียกต่อบ่น้อยซะแหละก็ได้ หลังจากมาขึ้นเฮือน มา
มาแบบพาวๆมา
แม่นมาแบบเผา มาก็สวยเติบเนาะมาก็เพิ่นเลิกแล้ว
ก็สิไปเวียกเลยบัดว่า บัดคือเห็นอันแบบว่า ป้าเพิ่นเชิญเมื่อวานนี่เขาก็ต้องให้เกียรติป้าเพิ่นหั้นนะเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่เราก็เคารพเพิ่นอันน่ะป้าวอน
โดย
ป้าวอน ป้าแต๋ว นั่นแหละเคารพเพิ่น
แม่น เอากุญแจรถก็ได้บัดนี้ อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ขอบใจพี่น้องเด้อผู้ที่เข้ามารับชม ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนสำหรับคลิปนี้สบายดี
ได้ดี